ารขึ้นมาด้วยเพื่อมากำกับดูแลแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องมาเที่ยว สื่อสารเรื่องอีไปแข่งอยู่ที่กับไม้เบี้ยอีไปแข่งในที่กับไล่เบี้ยกันนะไม่ต้องกังวล
ตอนนี้
เรามีระบบคุณธรรมจริยธรรม
น้องเสรีชัยได้ ทีมแต่ติดตามไปเลยผลงาน
เออ
เสรีชัย หัวหน้ากองกีฬา
เออซึ่งใจหน้าวันดีกับตัวเพราะว่ากับตัวมึงกับคนอื่นมันไม่ดี มันก็เดี๋ยวลองเรียนก็มั่งเลยมั่งโน่นนี่
เชื่อตัว
สร้างปัญหาให้กับสังคมเหมือนกันแต่ตัวมันดีนะพี่ไว้ มันก็ส่วนตัวถูกเรื่องนะก็ให้เข้าใจว่าเอาไม่เป็นไว้นะผมจะทำให้ดีสุดเรามีพี่ไว้คนจะรู้ใจอยู่
ยินดีครับยินดี
ก็ดีก็ดี มาเดินถูกหัวเช้า
สะใจสะ
ไอ้หมู่บ้านของผมมัน เดินถูกหัวเช้า เดินถูกหัวเช้าไปพี่ไว้ แต่ยืนเลยตรงนี้ที่
ไม่ได้ยืนเหลวแห้ง
คำโตเองประเทศได้
เออเก่งเก่งเก่ง
ชมรมกีฬาผู้สูงอายุในทุกของจังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะ คนนี้เป็นรองประธาน
อ๋อ
เป็นประธานของชมรมกรีฑาวุ
ทุกคนนี้เป็นอะไรอ่ะ
คนนี้เป็นประชาสัมพันธ์
โอเค มึงทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์เลยนะ
ค่ะ
ชัดเจนเลย
ค่ะประธาน
ขอบคุณมากนะพี่ไว้นะ
ตรงนี้มันอยู่เหมือนกับซอกชมรมชมรมกรีฑาผู้สูงอายุหายใหญ่
อ่า
ชมรมกรีฑาผู้สูงอายุจังหวัดสงขลา
ครับครับ
ค่ะนี่เป็นเลขาชมรมค่ะ
เลขามากันพร้อมเลยนะผู้บริหารของชมรม
สามัคคีกันสามัคคีกัน
เยี่ยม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 
ถ้วยรางวัล3 ปีซ้อนสนับสนุนโดยอบจสงขลาค่ะ
โอเคโอเค
ที่สตูลที่สกลนครแล้วก็เชียงราย
โอเค ดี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  นี่ถ้วยร่วมใช่ไหม
ถ้วยร่วมระดับประเทศค่ะ ระดับประเทศแต่ไม่ใช่เฉพาะคนไทยมีชาวต่างประเทศมาแข่งกันแต่เชื้อนจริงแชมป์ประเทศไทย
ที่ใช่ประเทศไทย
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ได้วันนี้ได้ ที่แม่ลุยเลยไวนะ
พ้นปล่อยได้จริงๆก็ต้อง